สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนื้อหาที่ผมจะพูดก็ยังคงเป็นเรื่องของงานพื้นและการตกแต่งพื้นอยู่นะครับ โดยหัวข้อที่จะพูดก็คือเป็นเรื่องของพื้นปูกระเบื้องนะครับโดยผมจะพูดถึง ลักษณะของกระเบื้องที่เหลืออีกประมาณสัก สองสาม ชนิดนะครับมาดูอันแรกก่อนเลยอันแรกก็คือเรื่องของกระเบื้องหินขัดนะครับ ก็คือเป็นกระเบื้องที่เราทำขึ้นมาจากหินขัดโดยทำเป็นแผ่นนะครับผมเรียกว่าเป็นกระเบื้องแต่จริงๆเนี่ยก็คือว่าเขา ทำเป็นหินขัดแล้วก็ทำเป็นแผ่นแล้วก็ตัดเป็นแผ่นที่มีขนาดเล็กนะครับขนาดของมันก็อาจจะเป็น สามสิบคูณสามสิบเซนสี่สิบคูณสี่สิบเซนห้าสิบคูณห้าสิบเซนแล้วก็จะมีความหนาอยู่ประมาณสัก สองจุดเจ็ด เซนนะครับสามารถนำมาปูโดยการปูชิดกันได้ซึ่งพื้นผิวหลังการปูเนี่ยจะเหมือนกับหินขัดแผ่นเล็กๆเอามาเรียงต่อกันเมื่อใช้งานไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาขัดผิวให้มันมันลื่นได้เหมือนกับหินขัดโดยการใช้เครื่องขัดนะครับส่วนเรื่องตรงนี้เรื่องของหินขัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดในหัวข้ออื่นนะครับอันนี้ต้องรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอันนี้ดูรูปประกอบแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นลักษณะของกระเบื้องหินขัดนะครับซึ่งเขาทำเป็นอ่านี่เป็นกระเบื้องอ่าเทอราโซนะครับ ก็คืออ่าเป็นแผ่นเล็กๆนะครับเป็นแผ่นอาจจะประมาณสามสิบเซนคูณสามสิบเซนสี่สิบเซนคูณสี่สิบ สี่สิบเซนแล้วก็เอามาปูชิดกัน นะครับเหตุผลที่เขาทำเป็นแผ่นกระเบื้องเนี่ยเนื่องจากว่าบางทีเวลาเขาทำเป็นหินขัดผืนใหญ่ๆเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของการแตกร้าวหรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการสกปรกอะเวลาทำนะครับเวลาทำเนี่ยมันจะเละมากเลยเวลาทำหินขัดเพราะฉะนั้นพอเป็นกระเบื้องเนี่ยเขาก็แค่เอาปูนกาวเนี่ยมาปูเท่านั้นเองนะครับซึ่งลักษณะของกระเบื้องพวกนี้ เราลองดูแล้วกันเราจะเห็นตามลักษณะของห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นเหมือนกับมีเม็ดหินกระจายอยู่ข้างในนะครับเม็ดหินนี่ก็แล้วแต่สีที่เราจะใส่เข้าไปอยู่อยู่ที่ว่าเราจะคัดขนาดเท่าไรอะไรยังไงแล้วก็ไอเนื้อปูนที่อยู่เนี่ยก็แล้วแต่สีที่เราจะผสมลงไปนะครับอันนี้เดี๋ยวรอไปพูดในหัวข้อเรื่องหินขัดแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นกระเบื้องอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราอาจจะ เคยเห็นหรือไม่เคยเห็นเราเรียกว่ากระเบื้องแก้วหรือ glass tile นะครับกระเบื้องแก้วเป็นกระเบื้องที่มีลักษณะใสผิวมันแวววาวเนื้อโปร่งแสงมีทั้งแบบแผ่นและแบบโมเสกแก้วเม็ดเล็ก นะครับมีทั้งแบบลวดลายในเนื้อแก้วและแบบที่ทำลวดลายบนผิวกระเบื้องแก้วด้วยนะครับมีลวดลายและสีสันให้เลือกมากมายมีอัตราการดูดซึมน้ำต่ำเหมาะสำหรับการตกแต่งผนังเท่านั้นไม่ควรนำมาปูพื้นเนื่องจาก รับน้ำหนักแล้วก็แรงกระแทกได้น้อยและหากเกิดการแตกหักอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนในบ้านได้คือลักษณะของกระเบื้องแก้วเนี่ยก็ก็เป็นกระเบื้องอ่า ดินเผานะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกอันหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาผสมเอาเศษแก้วเนี่ยไปบดแล้วก็ผสมเข้าไปเนื้อเนี่ยมันก็จะเห็นเห็นเป็นลักษณะของเคลือบใสๆแล้วก็เหมือนกับเป็นลักษณะของแก้วที่ร้าวนะครับซึ่งตรงนี้โรงงานที่ทำของไทยก็มีจะเป็นน่าจะเป็นของลำปางไทยนะครับเป็นกระเบื้องโรงงานเนี่ยอยู่ที่ลำปางรู้สึกน่าจะมีอยู่สองโรงนะครับ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยเราจะเห็นกระเบื้องตรงนี้มักจะเอาไปปูพวกผนังหรือพื้นสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องแก้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้าหรือสีออกเขียวๆก็จะเอามาตกแต่งอันนี้ราคาก็จะแพงกว่ากระเบื้องเซรามิกธรรมดานะครับกระเบื้องเซรามิกธรรมดาเนี่ยราคามันเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหรือร้อยกลางๆนะครับถึงถึงประมาณสองร้อย สองร้อยนิดๆแต่ว่าพวกเนี้ยราคาต่อตารางเมตรเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับถึงถึงเกือบพันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเบื้องแก้วขนาดมันไม่ใหญ่นะครับบางครั้งเราก็จะเห็นเป็นขนาดสักสิบเซนคูณสิบเซนหรือ บางครั้งก็เป็นสิบเซนคูณยี่สิบเซนแต่แต่เราจะไม่เห็นใหญ่ใหญ่สุดอาจจะเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยคือแปดนิ้วคูณแปดนิ้วหรือยี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนเราจะไม่เห็นแบบสามสิบคูณสามสิบหรือสี่สิบคูณสี่สิบเซนนะครับมาดูกระเบื้องชนิดสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเราเรียกว่ากระเบื้องโมเสกนะครับหรือ mosaic tile นะครับกระเบื้องโมเสกเนี่ยเป็นกระเบื้องขนาดเล็กๆนิยมใช้สำหรับการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับด้วยความที่มีขนาดเล็กเนี่ยจึงสามารถที่จะนำมาใช้สร้างสรรค์งานหรือ pattern ได้หลากหลายนะครับมักจะ นำมาใช้ปูเนี่ยกับกระเบื้องประเภทอื่นๆเพื่อตอบโจทย์งานออกแบบไม่ว่าจะเป็นงานพื้นหรืองานผนังคราวนี้ ควรจะคำนึงถึงความหนาแล้วก็ลักษณะของขอบกระเบื้องที่นำมาปูร่วมด้วยกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบางอันเป็นกระเบื้องตัดขอบ เอามาปูเข้ามันอาจจะไม่เข้ากันเรื่องของการยาแนวหรือว่าทำลวดลายให้มันเหมือนกันนะครับมีการเลือกมีให้เลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบ นะ หลายลวดลายหลายสีสันหลายรูปทรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ขนาดอาจจะเป็น นะ หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วไม่ใช่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเป็น error เรื่องฟอนต์หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วสองนิ้วคูณสองนิ้วหรือสี่นิ้วคูณสี่นิ้ว นอกจากนี้ก็ยังมีรูปทรงอื่นๆเช่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าวงกลมหกเหลี่ยมเป็นต้นโดยเขามักจะทำโดยการติดตะข่ายที่อยู่ข้างหลังอ่ะนะเพื่อให้กระเบื้องแต่แต่ละแผ่นนะอยู่เป็นแผงโดยแผงหนึ่งก็จะมีขนาด ประมาณสามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะครับแผงหนึ่งก็จะมีราคา ถ้าช่วงลดราคาก็อาจจะมีราคาต่ำกว่าร้อยแต่ว่า ถ้าราคาเต็มๆก็อาจจะร้อยสองร้อยบาทต่อแผ่นนะครับอันนี้ก็จะมีราคาแพง นะครับเขาบอกทำเป็นแผงเนี่ยมีตะข่ายเพื่อให้สะดวกต่อการติดตั้งมากขึ้นแต่ก็ใช้เวลาในการปูมากกว่ากระเบื้องทั่วไปเนื่องจากบริเวณ มันมีรอยต่อเยอะเราจะต้องยาแนวเนี่ยมีร่องที่ยาแนวเป็นจำนวนมากการทำความสะอาดก็จะยากกว่ากระเบื้องทั่วไปเนื่องจากมีร่องยาแนวเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูถึงกระเบื้องโมเสกนะครับคือจริงๆถ้าจะแบ่งตามวัสดุเนี่ยมันก็อาจจะมีพวกเป็นกระเบื้องแก้วหรือบางบางครั้งเนี่ยผมก็เคยเจอเขาเอาพวกเศษหินนะครับเศษหินอ่อนเศษหินแกรนิตเนี่ยเอามาทำเป็นโมเสกก็มี นะครับหรืออาจจะเป็นพวกเศษพวกกระเบื้องเซรามิกธรรมดาหรือเศษของกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยเอามาทำก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นกระเบื้องโมเสกนะครับ ผมขอจบคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ